ไปดูเรื่องราวของการที่หลายคนบอกว่าเห็นแล้วก็อดจะอมยิ้มไม่ได้นะคะ กับโถปัสสาวะปั้มน้ำมันค่ะ ที่เรียกว่าถูกออกแบบให้แปลกโดยเฉพาะเรื่องราวที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้ไปชมกันค่ะ ที่ปั้มน้ำมันเอสโซซึ่งตั้งอยู่ริมถนนสายสนามบินหาดใหญ่ในตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ว่ากันว่าคุณผู้ชายทั้งหลายที่เข้าห้องน้ำที่นี่นะคะ จะต้องอมยิ้มไม่ได้เลยนะคะเพราะว่ามีความน่ารักของเจ้าของปั๊มค่ะที่ได้มีการออกแบบโถปัสสาวะที่อยู่ด้านหลังห้องน้ำซึ่งดูผิวเผินก็เหมือนกับโถปัสสาวะทั่วๆไปค่ะ แต่ถ้าสังเกตให้ดีก็จะเห็นมีการติดไซส์หรือว่าขนาดเอาไว้บนโถปัสสาวะทุกอันค่ะ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ไซส์ S M L XL แล้วก็ XXL เพื่อให้ผู้ที่ไปใช้บริการเลือกได้ตามใจชอบค่ะว่าจะปัสสาวะในโถไซส์ขนาดไหน ซึ่งผู้ที่เข้าไปใช้บริการหากไม่สังเกตให้ดีหรือว่ารีบๆค่ะ ก็อาจจะไม่รู้ว่ามีการติดไซส์เอาไว้ แล้วก็ไม่ได้คิดอะไร ก็จะเลือกตามความสะดวกนะคะ แต่หากผู้ที่สังเกตเห็นก็จะอมยิ้ม และบางคนที่รู้ก็จะเจาะจงเลือกที่จะเข้าไปทำธุระที่โถไซส์ใหญ่ที่สุด ก็คือโถไซส์ XXL นั่นเองค่ะ ลูกค้าคนหนึ่งบอกค่ะว่าห้องน้ำที่นี่สะอาดดีนะคะ แต่ไม่ทราบว่ามีการติดไซส์เอาไว้เพราะอะไร หรือถ้าคิดแบบทะลึ่งทะลึ่งก็อาจจะมองได้ว่ามันเป็นสีสันให้ลูกค้าได้เลือกตามขนาด ซึ่งก็แปลกดีไม่เคยเห็นที่ไหน ผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามพนักงานปั้มน้ำมันถึงเหตุผลในการติดไซส์ที่โถปัสสาวะก็ได้รับคำตอบค่ะว่า เพื่อให้เกิดความสวยงามค่ะ และก็สร้างความเป็นระเบียบเท่านั้น ไม่ได้มีอะไรที่ลึกซึ้งไปกว่านี้ แต่ลูกค้าที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเดินอมยิ้มออกไป เช่นมีฝรั่งบางคน เมื่อเข้าไปใช้บริการก็จะเจาะจงเลือกที่ไซส์ XXL ทันที พร้อมกับบอกว่า XXL แล้วก็หัวเราะชอบใจก็กลายเป็นสีสัน และก็มุมอมยิ้มน่ารักน่ารักนะคะ ที่เกิดขึ้นที่ปั้มน้ำมันในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานี่แหละค่ะ